สวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับทรายในช่อง Wares Sine นะคะ ซึ่งตกใจมากใช่ไหมว่า <laughs> ทำไมคลิปนี้ถึงมาแบบ energy ประมาณแบบเบาๆ อะไรอย่างงี้ หน้าตาไม่แต่ง and เป็นเด็กเด็ก nurse ใส่แว่นด้วย เออ <laughs> คลิปนี้นะคะทรายอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวแล้วก็ขอต้อนรับสู่รายการใหม่ละกันเป็น Wares Sine Vlog อืม Wares Sine Vlog นะ Vlog ในที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวทั่วไปแล้วกันที่ทรายอาจจะกึ่งๆเช็คอิน แต่ว่าบอกตามตรงว่ามันเช็คอินไม่ได้ <laughs> โอเค ในคลิปนี้นะคะที่ทรายจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย มันสืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านั้นที่ทรายทำรายการทำกินเองก็ได้นะอย่างเงี้ย อ่ะแล้วเสียงก็คือยังไม่ปกติ ทุกคนก็จะรู้ว่า energy เวลา Wares Sine Bakery เนี่ยมันจะประมาณไหน ซึ่งตอนนี้ก็คือยังแบบยังไม่ปกติเหมือนเดิมนะ เสียงก็คือยังไม่ปกติเหมือนเดิม แล้วก็ต้องใช้ไมโครโฟนใกล้ๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดตะเบงเสียงมากเกินไปเนี่ย จะรู้สึกว่ามันจะยังไม่เข้าที่ เออ ณ เวลานี้เสียงก็ยังไม่เข้าที่นะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ทรายบอกทุกคนไว้ว่าทรายอะไปผ่าตัดไทรอยด์ใช่ไหม อ่ะ ต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่มีหลายๆคลิปเลยที่ทรายจะพูดเสมอว่าต้องขอโทษด้วยที่เสียงของทรายมันยังไม่ปกติ <laughs> รอบแรกมันเริ่มขึ้นเสียงสูงได้แล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าคุณหมอวินิจฉัยโรคไทรอยด์ของทรายที่เป็นอยู่อ่ะ มันกลับกลายเป็นว่ามีความเสี่ยงที่จะมีโอกาสเป็นมะเร็งไทรอยด์นะคะ คุณหมอเลยจำจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเอาอีกข้างหนึ่งออกไปนะคะ เพื่อที่จะสแกนร่างกายออกมาดูว่าชิ้นเนื้อของเราอะสุดท้ายแล้วเป็นมะเร็งไหมนะคะ คำตอบก็คือลุ้นใช่ไหม คำตอบก็คือมีแนวโน้มนะคะ แต่ว่าเป็นชิ้นเนื้อมะเร็งเนี่ยเซลล์เล็กมาก เล็กมากจริงๆ แต่ว่าโดยทางการแพทย์เนี่ยก็ต้องทำการวินิจฉัยก่อนเลยว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์ แต่ทรายเป็นมะเร็งไทรอยด์ชนิดที่พบได้กับคนทั่วไปเลย คือเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ที่สามารถตอบสนองการรักษาโดยการผ่าตัดไทรอยด์ทั้งสองข้าง แล้วก็รักษาในขั้นตอนถัดไปก็คือการกลืนแร่รังสีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งได้เป็นอย่างดีนะคะ ล่าสุดที่ทรายเข้าพบคุณหมอเนี่ยไม่มีผลเลือดนะคะว่ามีเชื้อมะเร็งไทรอยด์แต่อย่างใดนะคะ แต่ทำไมคือพูดง่ายๆว่ามันมีความเสี่ยงต่ำ แต่ทำไมคุณหมอถึงมีความจำเป็นที่จะต้องส่งเราไปกลืนแร่รังสีไอโอดีนตัวนี้นะคะ คุณหมอแจ้งว่า อาการเนี่ยให้เรานึกถึงตอนที่เรากินต้มเล้ง ต้มเล้งมันจะมีกระดูกใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะมีเนื้อ ทีเนี้ยเวลาเรากินอ่ะ เราอาจจะเลาะเนื้อออกมาไม่หมด เออ เนื้อมันก็จะยังแบบคงติดตามกระดูกอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้เราอ่ะจะต้องกลืนแร่รังสีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งตัวเนี้ย เพื่อที่จะเข้าไปดักจับชิ้นเนื้อที่มันอาจจะหลุดลอดไปหลังจากที่เราผ่าตัด อาจจะไปเกาะตามเซลล์ต่างๆ เช่นต่อมน้ำเหลืองไหม หรือว่าปอดไหม หัวใจไหม อะไรอย่างเงี้ย คือประมาณนี้นะคะ เท่าที่ทรายแบบ อืม หาข้อมูลเองด้วยเนาะ แล้วก็ลองคุยกับคุณหมอด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งป้องกัน คือพูดง่ายๆว่าคุณหมอป้องกันระยะยาว เพื่อที่เราจะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็แข็งแรง มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก สิบยี่สิบ ปี แต่ว่าทำไมคลิปนี้เนี่ยทรายถึงมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องแบบ เฮ้ย มันเป็นเรื่องค่อนข้างส่วนตัวเนาะ แล้วก็หลายคนอาจจะแบบ ฉันไม่อยากรู้หรอกเรื่องของเธออะไรเงี้ย แต่ว่าทรายอยากจะบอกนิดนึงนะคะว่า บางครั้งมันอาจจะเป็นประสบการณ์สำหรับใครคนหนึ่งที่กำลังเป็นโรคเดียวกับทรายอยู่ แล้วทรายอยากจะแบ่งปันประสบการณ์นี้ให้กับทุกคนนั่นเอง ระยะเวลาที่ทรายรักษามาเนี่ยก็เดือนนี้น่าจะเข้าประมาณเดือนที่สาม เพราะว่า สามสี่ แล้วแหละ เออ ทรายก็ผ่าตัดตั้งแต่เดือนเมษาครั้งแรกนะคะ ครั้งที่สองมิถุนา ก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็เดือนที่สี่ประมาณนี้ เออ แต่ว่าด้วยอาการที่มันยังไม่หายตรงเนี้ย มัน มัน มันเนื่องจากว่ามันเป็นแผลครั้งที่สองนะคะ มันก็เลยเป็นผลทำให้มันยังดำอยู่ เออ แต่ว่าทรายก็มียาตัวหนึ่งที่ทรายจะแนะนำนะคะ คือยาที่ทรายใช้นะคะ หลังจากการผ่าตัดเนี่ย แล้วก็ให้ผลได้ดีมากๆเลยนะคะ คือตัวนี้ Dermatic Ultra นะคะ แหม ดีมากเลย <coughs> ดูเสียง ความเสียงดิฉันแบบ ทำไมเสียงเป็นงี้ ถามว่าอึดอัดไหม อึดอัดมากนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถามคุณหมอแล้วเนี่ย มันเป็นอาการเส้นเสียง ปลายประสาทเส้นเสียงอักเสบเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามันจะหายได้ประมาณภายในระยะเวลา สองถึงหก เดือน หรืออาจจะเร็วกว่านั้น อืม ทีเนี้ย ไอ้ Dermatic Dermatic Ultra เนี่ย เรื่องเนี่ยทรายไม่รู้นะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าตัวยาหรือว่าใดๆอย่างเงี้ย แต่ทรายรู้ว่ามันเป็นเนื้อเจลแบบซิลิโคน ทรายใช้มาประมาณเกือบหนึ่ง เกือบหนึ่งเดือนละ ใกล้จะครบหนึ่งเดือนละ ก็ ก็ประมาณนี้ อืม เออ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ก็ถามว่าโอเคไหม แบบหายเร็วนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง ทีนี้เส้นเสียงที่มันเป็นประมาณเนี้ย มันยังขึ้นเสียงสูงไม่ได้เนี่ย ส่วนก่อนหน้านั้นอะคือเสียงเหินไปเลย แหลมเปี้ยว ครั้งนี้ก็คือโมโนโทน ต่ำ ไม่มีอะไรที่แบบว่าพอดีอะ เออ มันต้องใช้เวลาในการรักษาตัวเอง ซึ่งหมอบอกว่ามันจะกลับมาได้นะคะ เพราะว่ามันไปโดนเครื่องมือ เครื่องมือการแพทย์อะ อาจจะไปสะกิดโดนนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะทำให้เป็นเส้นเสียงอักเสบประมาณนี้ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเราสังเกตตัวเองตั้งแต่แรกเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่าไทรอยด์รักษาหายได้ หายขาดได้เลยนะคะ หลายคนที่กลืนแร่เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมะเร็งไทรอยด์เสมอไปนะทุกคน หลายคนที่กลืนแร่เนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นไทรอยด์เป็นพิษ เออ คือรักษามานานแล้ว แล้วคุณหมอก็เสนอทางเลือกให้อีกทางนึงว่ากลืนแร่ไหม แต่ว่าถ้าในเป็นเคสที่แบบว่าเราต้องผ่าตัดจริงๆเนี่ย หมายความว่า เอ่อ เราอาจจะเป็นพิษมาสักระยะหนึ่งละ แล้วก็ปรากฏว่ามันก้อนมันโตด้วยอ่ะ คือคูณสอง ก็เป็นไปได้ที่จะต้องกำจัดมันออกไปข้างหนึ่งเพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนไทรอยด์ของเราไม่ให้มันทำงานหนักเกินไปนั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยที่ไส้เคยเจออะ อาการเริ่มต้นของเขาอะเขาจะแบบน้ำหนักตัวลด เออ น้ำหนักตัวลดแล้วก็ผอมอย่างเห็นได้ชัด บางคนก็อาจจะตาโปนหรืออะไรประมาณเนี้ย นอนหลับยากนะคะ แต่ตอนที่ไซเป็นน่ะ ไซอะรักษากับคุณหมอเนี่ย ไซเช็คระยะ <laughs> คือเขาเรียกว่าเช็คระยะนะ ไซเข้าพบคุณหมอเนี่ยทุกๆหกเดือนถึงหนึ่งปี ก็คือทำตามที่หมอสั่งตลอดเลย ตอนแรกอะมันเป็นแค่เนื้องอก แต่ทีเนี้ยคือต้องบอกตามตรงว่ารักษามาแล้วประมาณเข้าปีที่เก้ากัน เข้าปีที่เก้าปีที่สิบ ชิ้นเนื้อมันกลายพันธุ์ทุกคน ก็เลยจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเอาออกไปเพื่อการรักษาที่ ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อชีวิตของเราเอง เออ ประมาณนี้ ไซก็เลยตัดสินใจผ่าตัดเลย คือถามว่ากลัวไหม ครั้งแรกคือแบบกลัวมาก ตอนแรกเราเจาะชิ้นเนื้อออกมาตรวจ ตรวจ ตรวจ เราเจอชิ้นดีตลอดเลย เราไม่เคยเจอเนื้อที่มันแปลกประหลาด แต่พอเริ่มเข้าปีที่เก้า ปีที่สิบอะ มันเริ่มแปลกประหลาดทุกคน ก็เลยคิดว่า เอ้ย มัน มัน มันถึงทางที่เราจะต้องรักตัวเองละ ก็เลยทำการผ่าตัด พอผ่าตัดเสร็จปุ๊บ เออ ใช่ <laughs> มันประหลาดจริงๆ ก็เลยต้องเอาออกอีกข้างหนึ่ง ถามว่ากลัวไหม กลัวตอนผ่าตัดมาก เพราะเราไม่รู้เลย เป็นการผ่าตัดแบบครั้งแรกในชีวิตอะทุกคน แบบ อาการเนี่ย คือทรายก็ตัวผอมๆเงี้ย กลัวเจ็บ กลัวอะไรเงี้ย คือพูดตรงว่ากลับมาบ้านอะ ตรงนี้ก็คือยังเขียวอยู่ <laughs> ถามว่าครั้งที่สองกลัวไหม กลัวเหมือนเดิม ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมด้วย เวลาวัดชีพจรนี่คือแบบ พยาบาลจะแบบว่าคนไข้ตื่นเต้นหนักมากอะไรเงี้ย เออ แต่พอ พอตื่นมาแล้วเนี่ย การรักษาตัวครั้งที่สองก็คือรู้สึกชิลกว่าครั้งแรกนะคะ ไม่มีอาการแบบข้างเคียง แต่ว่าจะมีอาการแค่แบบผะอืดผะอมจากอาการของยาสลบ แต่ว่า มัน มันไม่หนักเท่าครั้งแรกอะ ครั้งแรกรู้สึกแบบซึมมึนอะไรเงี้ยค่ะ พอครั้งที่สองก็คือรู้สึกว่าเราเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีขึ้น ปรับตัวเองได้ดีขึ้น สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยดำเนินการมาถึงเรื่องนี้ อ่า แต่ถามว่าในคลิปนี้เป็น vlog ของทรายเนี่ย ทรายอยากจะชวนทุกคนมาดูวิธีการทำอาหารของทรายนะคะ ซึ่งในมื้อแรกเนี่ยเดี๋ยวทรายจะแปะรูปให้ดูว่า อืม มันเป็นมื้อที่แย่มาก เป็นครั้งแรกของการทำอาหารที่จำกัดไอโอดีนสำหรับเพื่อที่จะกลืนแร่ในวันต่อๆไปนะคะ อีกประมาณ สอง สัปดาห์ข้างหน้าที่ ที่ทรายจะต้องไปทำการกลืนรังสีไอโอดีน หนึ่งสามหนึ่ง ตัวนี้ ทรายก็เลยจะมาแบ่งปันสูตรอาหารเมนูอาหารที่หลายคนอาจจะแบบ เอ้ย คิดไม่ออก <laughs> ว่าจะยังไงดีวะ อะไรประมาณเนี้ย เราจะ เราจะกินอะไร มื้อเช้ากินอะไร กลางวันกินอะไร แล้วตอนเย็นกินอะไร ในเมื่อถูกจำกัดเนื้อสัตว์ ถูกจำกัดซีอิ๊ว ถูกจำกัดปลาร้า ถูกจำกัดกะปิ อาหารทะเลทุกอย่างเลยนะคะ ทรายก็เลยจะมาทำ vlog ประมาณ ทรายไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะยาวไปถึงเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าทรายจะพยายามรวบให้เร็ว ให้สั้น แล้วก็ทุกคนเข้าใจง่าย นำไปใช้งานได้จริง อย่างนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลกันอีกทีว่าหลังจากกลืนแร่แล้วหรือว่าเอฟเฟกต์ที่กลืนแร่เนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าของทรายนะคะ ทรายอ่ะ คุณหมอบอกว่าทรายอาจจะกลืนแร่ประมาณแค่สามสิบ แต่ว่าทรายไม่จำไม่ได้ว่ามันคือแบบมิลลิกรัม L อะไรอย่างเงี้ย M เอ็ม จี อะไรไม่รู้อะ ทรายแบบไม่ใช่ ไม่ใช่รถยนต์นะ <laughs> ไม่ใช่รถยนต์ เอ็ม จี นะ มันเป็นหน่วยของ ของแร่อะค่ะ ทรายจะกลืนแค่ประมาณสามสิบ สามสิบ นิดเดียว คือกลืนนิดเดียวจริงๆ เพราะว่าเรทเนี่ยของเขาปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณห้าสิบ เออ แต่ของทรายอะมันอยู่แบบ มันต่ำมากอะทุกคน มันแทบจะแบบ ทรายถามอาการข้างเคียงของคุณหมอว่า มันมีอาการข้างเคียงอะไรไหมที่ ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอาเจียนไหม เวียนหัวหรือเปล่า หมอบอกว่ามัน มันแทบจะไม่รู้สึก เออ มันแทบจะไม่รู้สึกนะคะ แล้วในกรณีของเคสทรายเนี่ย จริงๆแล้วการกลืนแร่ต้องกลืนที่โรงพยาบาล แล้วก็นอนพักที่โรงพยาบาล แต่ว่าทรายรักษาตัวที่บ้านนะคะ คือกลืนแบบเป็นผู้ป่วยนอก นั่นหมายความว่ามันนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ คือมันไม่มีเชื้อมะเร็งหลังจากตรวจเลือดนะคะ แต่ว่าการกลืนแบบเนี้ยเพื่อคุณหมอต้องการ save ร่างกายของเรานั่นเอง save สุขภาพของเรา เพื่อเราจะทำการรักษาต่อไปในอนาคตได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็ไม่ลามเป็นโรคอื่นๆ เออ คราวเนี้ยมันก็ถึงวิธีการละที่ทรายนะคะ จะต้องมาทำอาหารแบ่งปันกับทุกคนนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่จำกัดไอโอดีน อืม แต่ว่าทรายอาจจะไม่ได้ทำแบบเองทุกเมนูนะคะ เพราะว่าคือแม่จะต้องเป็นคนทำ เพราะหลังจากนั้นน่ะทรายจะต้องทำการกักตัวอีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่กลืนแร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิป แต่ว่าคงจะเป็นเมนูเดิมๆที่เรากิน เออ แต่ว่าถ้ามันมีเมนูแปลกๆอะไรเงี้ย ทรายก็จะมาแบ่งปันให้ทุกคนละกัน โอเค เดี๋ยวทรายจะแนะนำส่วนผสมให้คุณผู้ดูทุกคนนะคะว่าเราจะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง เครื่องปรุงเดี๋ยวเครื่องปรุงอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้ะ กดแล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเครื่องปรุงที่ใช้ในการทำอาหารจำกัดไอโอดีนกันเลยค่ะ เครื่องปรุงตัวแรกที่ทรายจะแนะนำเลยนะคะ คือทางโรงพยาบาลนะคะ ก็แนะนำมา คุณพยาบาลแนะนำทรายมาบอกว่ามันจะมีซอสอยู่ตัวหนึ่งที่เราสามารถหาซื้อได้ในห้างเลยนะคะ ตัวแรกก็คือนี่ ทาคุมิ ใช่ไหม ใช่ ทาคุมิอายินะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นอะโชยุญี่ปุ่น แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะเขียนว่าเกลือบริโภคไม่เสริมไอโอดีน เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะติดหวานนิดนึงเท่าที่ทรายเคยกินนะคะ ตัวเนี้ยจะเปรียบเสมือนกับซีอิ๊วขาว อืม แต่ว่าทาคุมิอายิเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียวถูกปะ ก็ยังจะมีตัวนี้ด้วย ซอสผัดค่ะทุกคน เออ เมื่อกี้สีม่วงใช่ไหม อันนี้สีเขียว อันเนี้ยเปรียบเสมือนกับซอสแม็กกี้อะ ฝาเหลือง ฝาเขียวอะไรเงี้ย เอาไว้เวลาแบบเราผัดอะ เออ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ สองตัวแล้วนะที่ทรายแนะนำ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นเกลือ เป็นเกลือสินเธาว์แหละ ทรายว่าอันนี้ทรายได้มาจากโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งคุณหมอกับพยาบาลเนี่ยเขาจัดเกลือตัวนี้มาให้ประมาณสองซอง ทรายก็ใส่ขวดแบบนี้ แล้วก็ติดฉลากไว้ เพราะว่าคนปรุงอาหารเนี่ยก็จะเป็นแม่ บางครั้งก็จะเป็นทรายที่ ที่ทำก็เลยกลัวสับสนนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นน้ำพริกแกงป่า ซึ่ง โอ๊ย เห็นราคา ก็จะเป็นน้ำพริกแกงป่านะคะ ก็ประมาณนี้ที่ทางโรงพยาบาลเขามีมา แต่ว่าทรายก็ซื้อนะคะ ทรายก็ซื้อมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ทีนี้ ทีเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นเครื่องปรุงของคาวใช่ป่ะ แต่ว่าทรายเองอะถนัดของหวานด้วย แต่ว่าเดี๋ยวทรายจะทำเมนูที่มันแบบมาแบ่งปันให้ทุกคนอะอีกทีนึง โอเคไหม อันนี้คลิปนี้ทรายจะแนะนำวัตถุดิบก่อนคร่าวๆ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวทรายก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไง อยากดื่มนมทำยังไง นมเป็นปัญหาหลักนะคะ อยากดื่มกาแฟดื่มได้ไหม พยาบาลไม่ได้ห้าม แต่กาแฟที่ดื่มเนี่ยจะต้องเป็นกาแฟดำ ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาลใดๆ แล้วน้ำตาลในเครื่องปรุงเนี่ยใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ นิดนึง แบบใส่ลงไปนิดนึง เออ ไม่ต้องแบบให้มันรู้สึกหวานขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ นมค่ะ นมตัวนี้เป็นนมข้าวโอ๊ต เออ อะไรทำไมสีมัน สีมันเพี้ยน เออ นมข้าวโอ๊ตนะคะ ประมาณนี้ เอาไว้แบบตอนที่เราหิวหรือใดๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึง ตัวสุดท้ายละ อันนี้จะเป็นข้าวโอ๊ต instant นะคะ มันจะเป็น อันนี้ไซหาซื้อที่ห้างฟู้ดแลนด์ ฟู้ดแลนด์นะคะ วิลล่าก็น่าจะมีนะ ไซคิดว่ามันเป็นข้าวโอ๊ตที่เป็นแผ่นๆเลยอะ คล้ายๆกับตอนที่เราอะจะเอามาทำคุกกี้ข้าวโอ๊ตหรืออะไรประมาณเนี้ย เออ อันเนี้ยนะคะ แล้วเมนูแรกที่ไซได้ลองทำอะ ที่ไซขึ้นรูปให้ดูอะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกทีก็ได้อะ เออ ประมาณเนี้ย ก็คืออยากกินแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบแผ่นข้าวโอ๊ตโดยไม่มีรสชาติอะไรเลย มันคล้ายๆกับซีเรียลอะ แต่ว่าเป็นซีเรียลที่แบบจืด คือมันแย่มากทุกคน แล้วไซก็ใส่ฝรั่ง แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปนิดนึง คราวนี้ไซก็เลยคิดว่าไซอาจจะต้องปรับผลไม้ที่เอามาใช้อะ อาจจะเป็นมะม่วงสุก ผลบลูเบอร์รี่ เอ่อ สตรอเบอรี่ กีวี อะไรเงี้ย ที่มันเป็นผลไม้รสเปรี้ยวรสหวาน แอปเปิล อะไรเงี้ย ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้นมข้าวโอ๊ตก็ได้ หรือว่านมธัญพืชอันอื่น แต่ไม่เอานมถั่วเหลืองนะ เออ เป็นนม เป็นนมถั่วนมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีสำหรับคนแพ้ถั่วก็เป็นนม เป็นนมธัญพืชอย่างเงี้ย นมข้าวโอ๊ตก็ได้ เป็นทางเลือกที่ดีกว่านมพวกนมอัลมอนด์หรือนมพิสตาชิโอ เพราะว่าบางคนแพ้ถั่วก็จะกินยากนะคะ แล้วก็ยังมีการจำกัดอาหารพวกชีส นม เนย อาหารทะเล เนื้อสัตว์ที่นำมาปรุงอาหารได้เนี่ย หลักๆก็จะเป็นเนื้อหมู ปลาช่อน เนื้อวัว ปลาทับทิมค่ะ ปลาดุก แล้วก็ปลานิล ผักและผลไม้ทุกชนิดกินได้หมดนะคะ หลายๆอย่างที่เขานำมาแชร์ แล้วก็แนะนำเป็นเพจที่มาจากของโรงพยาบาลที่เขามีความเชี่ยวชาญนะคะ expert ในเรื่องของโรคไทรอยด์ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากนะคะ ไว้ไซจะมาแชร์สูตรขนมสูตรน้ำสลัดสูตรอาหารให้กับทุกคนดูแล้วกันก็ฝากติดตาม vlog นี้ต่อๆไปนะครับ ขั้นตอนเข้ารับการรักษากลืนแร่รังสีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งสำหรับผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์หรือผู้ป่วยไทรอยด์เป็นพิษนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะเอาฝากติดตามเมนูต่อๆไปของไซด้วยละกันจนกว่าจะจบ vlog นี้ไม่แน่ใจว่ามันจะยาวไปถึงกี่ อี พี เอาเป็นว่าเป็น vlog ทุกวันที่ไซจะทำได้เพื่อจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็แบ่งปันสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนแบบนี้ละกัน vlog แรกของการ เริ่มกินอาหารที่จำกัดเกลือไอโอดีนของทรายนะคะ ก็เพื่อเตรียมตัว เข้ารับการกลืนแร่รังสีไอโอดีน หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามฝาก ทิ้งไว้ให้ทรายที่คอมเมนต์ด้วยแล้วกันเข้ามาพูดคุยนะคะว่าใครเจอประสบการณ์แบบทรายบ้างแล้วดูแลรักษาตัวเองกันยังไงหลังจากที่กลืนแร่แล้วหรือว่ามีอาการข้างเคียงยังไงหรือว่ากำลังจะผ่าตัดไหมหรือใดๆก็เข้ามา คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะก็ทรายตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์เช่นเดียวกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ฝากติดตาม อี พี ต่อๆไป ของทรายด้วยละกันนะคะสำหรับ Wares Sine Story ละกันเออ Wares Sine Story อย่างนี้ดีกว่า Wares Sine Story นะคะก็ฝากติดตามรายการนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Wares Sine เป็นครั้งแรกฝากติดตาม อี พี Wares Sine Story กับ วิถีกลืนแร่รังสีไอโอดีนของทรายต่อๆไปด้วยแล้วกันจนกว่าจะจบการรักษาที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วกันนะคะโอเคแล้วก็ฝากติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะคะกับทางแฟนเพจ Facebook Wares Sine Baking Studio เริ่มลิ้นพันแล้วเห็นไหม แล้วก็ Line Boom TikTok ไอ จี ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยสะดวกช่องทางไหนกดติดตามช่องทางนั้นได้เลยแต่ว่าถ้าอัปเดตจริงๆก็จะอยู่ที่ YouTube กับ Facebook นั่นเองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็หวังว่าจะเจอคอมเมนต์ถล่มทลายเรื่องการแชร์ประสบการณ์ที่ดีคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะแล้วก็ ทรายต้องบอกตัวก่อนเลยว่าทรายไม่ใช่คุณหมอหรือพยาบาลหรืออาจจะเป็นนักกำหนดอาหารแต่อย่างใดนะคะทรายอยากจะนำสิ่งที่เรียนเนี่ย มาแบ่งปันกับทุกคนเพื่อจะเป็นประโยชน์กับตัวของตัวเองด้วยนะคะตัวของทรายเองด้วยแล้วก็ตัวของ ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วยแล้วกันแล้วก็ทุกคนผู้ดูทุกคนนะคะที่เป็นโรคไทรอยด์แบบเดียวกับทรายนะอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลแล้วก็เป็นคนป่วยคนหนึ่งเออที่อยากแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันสูตรอาหารแบ่งปันการทำอาหารที่จำกัด เกลือไอโอดีนแบ่งปันเพื่อที่ทุกคนจะได้เตรียมตัวก่อนเข้ารับการรักษาเหมือนทรายหรือที่กำลังจะ เป็นหรือที่ไม่ได้เป็นแล้วก็ดู โอเคอย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ทรายด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Wares Sine Story นะคะ อี พี นี้ อี พี แรกบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะแล้วก็เจอสภาพเป็นเด็กเนิร์ดเลยแบบนี้นะโอเคแล้วเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย
Sorry ass D J.